สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ Boonchoo Poosri และผู้ที่สนใจในเอกสารใบลาน วันนี้ดิฉันนางสาวกิตตญาภรณ์ จันทร์เพชร จะมาอธิบายถึงการวิเคราะห์ตัวอักษร วิเคราะห์อักขรวิธี การผสมอักษร วิเคราะห์คำศัพท์ วิเคราะห์สังคม วัฒนธรรม ประเพณี ในเอกสารใบลานมัดที่ แปดสิบเจ็ด เรื่องพญาสีเสาค่ะ นี่คือต้นฉบับของใบลานมัดที่ แปดสิบเจ็ด เรื่องพญาสีเสานะคะ เราจะเริ่มวิเคราะห์ตั้งแต่ลูกศรสีแดงค่ะ ตัวนี้คือตัวที่เราปรับแต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเรามาเริ่มปริวรรตกันเลยค่ะ คุณพ่อเบญผู้ริจนาแล้ว ยามกองงายแลเจ้าเฮย พญาสีเสาผูกต้นแล แม่มันเอามาแต่บ้านหนองขอนแลเจ้าเฮย
เรามาดูการวิเคราะห์ตัวอักษรกันค่ะ มาดูกันที่บรรทัดแรกนะคะ เราจะใช้ฟอนต์ตัวอักษรธรรมและฟอนต์ตัวอักษรไทยน้อยนะคะ คำแรกกันเลยค่ะ คำว่าคุณนะคะ ในใบลานเขียนนะคะ คอควายกับสระอุจะไม่ได้เขียนแยกกันนะคะ แต่ว่าในฟอนต์ของเรานะคะ คอควายกับสระอุจะแยกกันค่ะ ดูที่ตัวข้างบนนะคะ คือไม้อันค่ะ หรือไม้ซัด ใช้เป็นลักษณะเดียวกับไม้หันอากาศและไม้ไต่ภูของไทยค่ะ แต่ว่าในตัวฟอนต์ของเรานะคะ มันจะมีหัวค่ะ แต่ว่าในใบลานไม่มีหัวค่ะ มาดูความแตกต่างระหว่างพอพานและกอไก่นะคะ ตัวนี้บางใบลานอาจจะดูได้ง่ายค่ะ แต่บางใบลานอาจจะดูได้ยากนิดนึง เพราะว่าความคล้ายที่เหมือนกันนะคะ ก็คือหางของเขาก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาก็คล้ายคลึงกันนะคะ จะแตกต่างก็ตรงวงกลมขอดหัวนะคะ คือพอพานจะขอดหัวใหญ่กว่าของกอไก่นะคะ จะทำให้มีข้อแตกต่างก็คือ ในคนสมัยก่อนอาจจะเขียนขอดหัวเล็กน้อยนะคะ หรือทำให้เราอ่านได้ยากค่ะ เราต้องสังเกตดูให้ดีค่ะ ต่อมาเป็นคำว่านาค่ะ นานอหนูบวกสระอา สังเกตดูตรงการเขียนของเรานะคะ คือเขาจะมีวงกลมด้านบนซ้ายมือบนหัวของนา ก็คือต่างจากฟอนต์ของเรา ของเรามันจะไม่ได้บ่งบอกว่ามันมีนะคะ ก็คือเราต้องสังเกตดูดีๆค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวเชิงงองูค่ะ จะเขียนได้แปลกไปจากตัวฟอนต์ของเรานะคะ ก็คือมันไม่ตวัดหางหรือว่าอาจจะเล่นหางเหมือนกัน แต่ว่ารูปร่างหน้าตาอาจจะเขียนไม่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คืององูเหมือนกัน แต่ว่าเขียนเป็นพยัญชนะนะคะ สังเกตตรงที่การเขียนใบลานของเขาจะมีการขอดหัวเล็กน้อยนะคะ แต่ของเราจะไม่มีค่ะ ต่อมาค่ะ ออ่าง ออ่างนะคะ สามารถเขียนได้หลากหลายรูปแบบลักษณะค่ะ คือบางบางใบลานอาจจะเขียนเหมือนฟอนต์ของเรา บางใบลานอาจจะเขียนแบบวงกลมแบบนี้เลยนะคะ เราต้องดูว่า อ่า มัน มันมีรูปแบบการเขียนแบบไหนบ้าง หรือมัน มันอาจคล้ายหรือเหมือนในรูปแบบที่เราเขียนนะคะ เรามาดูกอไก่กันตัวนี้นะคะ คือกอไก่ตัวนี้ค่ะ การเขียนด้านบนจะมีวงกลมหรืออาจจะเขียนผิด แต่ว่าเราต้องขึ้นอยู่กับประโยคหรือว่าคำนั้นๆนะคะว่ามันอ่านว่าอะไรค่ะ อย่างเช่นตัวนี้อ่านว่าผูกนะคะ คือเราต้องเชื่อมประโยคให้ได้ค่ะว่ามันคือคำว่าอะไรค่ะ หรือเราปริวรรตออกมาแล้วมันเป็นคำว่าอะไรค่ะ ต่อมาเป็นการวิเคราะห์อักขระวิธีและการผสมตัวอักษร มาดูกันที่บรรทัดแรกกันค่ะ คำแรกค่ะ คำว่าพ่อนะคะ เราจะสังเกตว่ามันไม่มีตัวอ่านด้านหลังนะคะ แต่เราสังเกตว่ามันมีจุดข้างบนนะคะ นั่นก็คือจุดนิคหิตค่ะ ทำหน้าที่ใช้เป็นแทนเสียงสระอนะคะ ที่ไม่มีตัวสะกด เลยกลายเป็นคำว่าพ่อนะคะคำถัดมาค่ะ คำว่ากองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเชิงงองูเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวงอเฟื้องหรือไม้อังแล่นข้างบนค่ะ ซึ่งเขียนบนพยัญชนะจะเป็นตัวสะกดของตัวงองูค่ะ มาดูบรรทัดที่สองกันนะคะ ค่ะ คำนี้นะคะคือคำว่าเอาค่ะ เป็นอักษรตัวพิเศษนะคะ คือเป็นเสียงสระโอสำหรับเขียนในคำภาษาบาลีค่ะ แต่วิธีการสังเกตของเขาก็คือหากไม่มีสระโอลดรูปด้านบนนะคะ ในการอ่านก็จะอ่านเป็นสระโอทั้งหมด แต่เพราะในว่าภาษาอีสานนะคะ ก็นิยมเขียนเหมือนกับสระโอแบบภาษาบาลีเหมือนกันค่ะ ถัดมาค่ะ คำว่าพยานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวรอเฟื้องหรือตัวรอระวงนะคะ ทำหน้าที่เป็นอักษรกล้ำใช้เขียนตัวเชิงหน้าพยัญชนะต้นค่ะ ค่ะมาดูคำต่างระหว่างพญากับพญานะคะ จริงๆแล้วสองคำนี้เป็นคำคำเดียวกันนะคะ เพียงแค่มันกร่อนเสียงออกมาเท่านั้นเองค่ะ ในสมัยก่อนคำว่าพญา พรยา พญายอผู้หญิง หรือว่าจะเป็นพญานะคะ ก็จะใช้ปนกันหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือเจ้าครองเมืองหรือเป็นขุนนางนะคะ จะเห็นได้ว่าขุนนางก็จะใช้คำเดียวกันได้ค่ะ แต่ว่าไปๆมาๆนะคะ ก็กลายมาเป็นว่าพญาที่เป็นยอยักษ์เนี่ยค่ะ มันก็หมดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราเข้าใจว่าคำว่าพญาที่เป็นยอผู้หญิงค่ะ ใช้เฉพาะกษัตริย์เท่านั้นค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ก็คือในหนังสือปัจจุบันเนี่ยคำว่าพญาที่เป็นยอยักษ์นะคะ ก็จะเป็นคำเรียกกษัตริย์อยู่เสมอค่ะ ตัวนี้นะคะในในใบลานนี้เรายกมาจะเป็นคำว่าพญายอผู้หญิงนะคะ ก็คือมันจะเป็นวรรณกรรมของชาวอีสานนะคะ ที่ชื่อว่าพญาสีเสาค่ะ คำว่าหนองนะคะ หนองตัวนี้เป็นตัวงอเฟืองหรือตัวไม้เอาแล่นค่ะ ซึ่งเขียนบนพยัญชนะแล้วก็เป็นตัวสะกดของงองูค่ะ ในการเขียนในใบลานนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกับการเขียนในหนังสือหรือพิสดารนิดนึงไปจากในหนังสือนะคะ ก็คือการเขียนที่ แปลกไปจากตัวที่เราเรียนมาค่ะ แต่ว่ามันก็ยังคงอ่านได้เหมือนเดิมค่ะ วิเคราะห์คำศัพท์ค่ะ มาดูกันที่คำแรกนะคะ คำว่าริจนาค่ะ แปลว่าเขียนหรือสร้างนะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่ายามกองหงาย ตัวนี้ เอ่อ เรียกว่า เรียกชื่อว่ายามแปดหรือยามเช้านะคะ แบ่งวันและคืนออกเป็นแปดยามค่ะ ยามละชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ คือคนสมัยก่อนหรือคนสมัยอดีตนะคะ เขาจะเรียกยามว่า ยามเช้า ยามบ่าย ยามกลางวัน ยามกลางคืนค่ะ เราไม่ สมัยก่อนจะไม่เรียกเป็นตัวเลขเหมือนสมัยปัจจุบันค่ะ วิเคราะห์สังคมและวัฒนธรรม คุณพ่อเบน คุณพ่อเบนนะคะ คือสมัยแต่ก่อนเนี่ย การเรียกคุณนำหน้าชื่อ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดานะคะ เขาจะเรียกว่าการให้เกียรติกันค่ะ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนะคะ จะเห็นได้น้อยถึงการเรียกคุณนำหน้านำหน้าชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราสนิทด้วยนะคะ คือการเรียกคำพวกนี้จะเรียกได้น้อยก็คืออาจจะเป็นเรียกแล้วเรียกเป็นเด็กเรียกผู้ใหญ่อย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่สนิทกันเลยค่ะ ค่ะมาดูกันที่คำถัดมานะคะคำว่ายามกองหงายค่ะ ยามกองหงายนะคะ เป็นการนับเวลาของคนชาวอีสานค่ะ นอกจากจะมีการนับเวลาแบบนี้แล้วนะคะ ยังมีการนับเวลาของไก่ขันอีกด้วยค่ะ แบ่งออกเป็นสามช่วงเวลานะคะ ก็คือ หนึ่ง ยามไก่ขันกก เป็นการไก่ขันครั้งแรกในช่วงยามเช้าค่ะ สอง เป็นการไก่ขัน ไก่ขันท้าหรือไก่ขันครั้งที่สอง เป็นช่วงยามไก่ขันแถใกล้รุ่งนะคะ สาม เป็นการไก่ขันถี่ๆค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ไก่ขันพาดลั่นหุ่งค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการนับเวลาของคนชาวอีสานนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันก็ได้ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาแล้วค่ะ ส่วนมากคนที่จะรู้จักก็จะมีเพียงคนเฒ่าคนแก่ตามชนบทเท่านั้นค่ะ ที่จะรู้จักคำนับเวลาเหล่านี้ค่ะ ค่ะ มาดูกันที่คำสุดท้ายนะคะ คำว่าบ้านหนองขอนค่ะ บ้านหนองขอนก่อตั้งเมื่อ พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ โดยชาวหมู่บ้านบ้านหนองขอนนะคะ ซึ่งได้อพยพมาจากที่อื่นค่ะ แล้วก็ได้มาตั้งหมู่บ้านใกล้ๆแถวอำเภอม่วงสามสิบนะคะ แต่ก่อนบ้านหนองขอนจะเป็นของอำเภอเขื่องในค่ะ ซึ่งเราก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็เลยได้ตั้งขึ้นเป็นของอำเภอม่วงสามสิบค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ